I'm one of the seven deadly sins, the sin of pride. And my name is Lion Sin Escanor.
ป้าบ <laughs> ก็ป้าบต่อ ข้างเร็วนี่ไงก็คุมข้างไปก่อนละกันก็เด้งไปแล้วก็ปัง <laughs> แล้วก็ฟาดหน้าอีคิมาสึ นี่ชูมือขึ้นแล้วข้าคือโนหนึ่ง The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะนี่เลยคนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาแล้วฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม7บาท8บาท9บาท10บาทกันอีกเช่นเคยนี่เราก็ยังอยู่กับคอนเทนต์ป๋า The God ป๋าเอสคานอเขียวที่เป็น LR ในวันนี้กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราจะเอาทีมที่เราไม่ได้เล่นในคลิปที่แล้วเนี่ยไปลองเล่นในวันนี้กันคือผมแบบอยากจะลองทีมนี้ไงก็เลยทำอีกสักคลิปหนึ่งของป๋าเขียวแล้วเดี๋ยวเราเอาทีมเนี่ยไปลองกันเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนจบคลิปเนี่ยมันจะแตกต่างกับทีมที่แล้วขนาดไหนมันจะเก่งมันจะแบบเบิ่มคือลือน้อยกว่าหรือว่าจะแรงกว่ายังไงเดี๋ยวมาสรุปกันท้ายคลิปแต่ว่าในตอนเนี้ยเราไปลุยกันก่อนนะคือจะไปหวดหน้าคือป๋าชอบงับคุณไงแต่ว่าอีกฝ่ายอ่ะไม่ชอบคุณงับไงมา นี่เลยนะทีมนี้เลยคือทีมเป็นทีม full เผ่ามนุษย์เพราะว่าป๋าเนี่ยมี passive ที่ต้องเล่นกับเผ่ามนุษย์ถึงจะเก่ง
Okay.
ก็เลยใช้ทีม full มนุษย์เนี่ยแหละเล่นคู่กับป๋าแล้วก็ตัวที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยแน่นอนพลังต่อสู้อาจจะน้อยกว่าคลิปที่แล้วหรือเปล่าจำไม่ได้ไม่รู้พลังต่อสู้คลิปที่แล้วเท่าไหร่แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากเมอร์ลินอาเจ้กลายเป็นมาเอลเพราะว่ามาเอลเนี่ยมันจะมี passive หรือว่าความเมตตาก็คือเพิ่ม damage ที่ตัวเองสร้างก็คือป๋าสร้างเนี่ย 20% ทำให้ป๋าเนี่ยแรงมากขึ้นก็เอามาเอลเป็นตัว sup เปลี่ยนบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเมอร์ลินเนี่ยมันจะเพิ่มพลังต่อสู้อีก 1,000 ซึ่งมันอาจจะเยอะกว่าตอนนี้แต่เราจะเน้นแบบเบิ่มๆคือลือไงตัว sup ก็เหมือนเดิมอาร์เธอร์แดงแล้วก็ damage อีกตัวหนึ่งก็คือล็อกซี่ฟ้าล็อกซี่ฟ้าเนี่ยนอกจากจะมี passive เด้งได้แล้วเด้งคล้ายๆกับป๋าเฉอะวันถ้าเกิด critical เมื่อไหร่เนี่ยก็จะเพิ่ม damage อีก 300% ของโจมตีตัวเองเลย1ครั้งต่อ damage นะไม่ใช่ว่า1ครั้งต่อ turn นะถ้าเราตี3ครั้งติดคีก็เด้ง3ครั้งอ่ะ <laughs> ซึ่งไอ้ล็อกซี่เนี่ยมันก็ตีติดขี้สูงอยู่แล้ว แล้วก็โจมตีของน้องก็คล้ายๆกับป๋าเชอะวัน ก็คือวัดจากเลือดด้วย แล้วก็เพิ่ม damage critical อีก 2 เท่านะ พร้อมกับพันธะก็จะเพิ่ม damage 5% ทำให้ล็อกซี่เนี่ยเป็นตัวที่ช่วย damage ของป๋าได้ดีมากๆเลย แต่ข้อเสียของทีมเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่ไม่ถึก <laughs> ไม่ถึก คือถ้าโดนเปิดก่อนและโดนโถม damage เข้ามาเนี่ยอาจจะตุยได้เลยเพราะว่าไม่ถึกทั้งคู่เลย damage ทั้ง 2 ตัวของเรานะ แล้วก็บันแดงที่เป็นบันแล็กเนี่ยจะเอา passive เท่านั้นนะก็คือเพิ่มความสามารถด้านโจมตีให้กับพวกพ้อง 10%แล้วก็ลดอัตราเจาะเกราะอัตรา critical แล้วก็ damage critical ของอีกฝ่าย 15%เป็นตัว play safe เป็นตัวเพิ่ม damage boost damage ให้กับทีมได้ด้วย 10%ถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะ เป็นความสามารถที่เกี่ยวข้องเลยก็คือ เป็นความสามารถด้านโจมตีก็คืออะไรอ่ะ มี critical มี damage cri แล้วก็มีโจมตีนะครับก็จะเพิ่มอีก 10%สำหรับตัวของบันแล็กนาล็อกนะ อาหารที่จะกินก็จะกินเป็นโจมตีนะครับ พลังต่อสู้อยู่ที่ 336,000 จำไม่ได้แล้วว่าน้อยหรือเยอะกว่าคลิปที่แล้ว แต่วันเนี้ยอีกฝ่ายเนี่ย โดนพี่แน่นอนนี่คือป๋าชอบงับคุณไงไปลุยกันครับ ตาแรก มาครับผมนะครับกับตาที่หนึ่งนะไม่พูดเยอะเจ็บคอป๋าบอกผมเกิดมาเพื่อฟาด คือฟาดเท่านั้น หุยเจอกับทีมเน้นพลังต่อสู้อ้าว <laughs> จะบอกว่าทีมเน้นพลังต่อสู้มันต้องตึงแน่นอน <laughs> แล้วคือ <laughs> นี่มันคืออะไรครับนี่ไป เดี๋ยวเราเนี่ยขอ play safe หรือว่าตีดีกว่า คือแบบอยากได้อยากโดนน่ะนะอยากรู้ความเลงว่ะว่ามันจะเลงขนาดไหนก็เชียวอ่ะไหนดูซิมีทราเมเอลหรือเปล่ามีชัวร์อยู่แล้ว ตามสไตล์นะมันต้องมีอยู่แล้ว ถ้าไม่มีมันอยู่ไม่ได้มา เราก็ นี่ไงก็คุมข้างไว้ก่อนละกัน ก็เด้งไปแล้วก็ปัง <laughs> ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะเวลสั้นนี่ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอนี่ ตอนนี้การ์ดของป๋าขึ้นมา2ใบนะถือว่าแหลม แล้วก็คูเอลซันเนี่ยไม่ถึง3 debuff เลยนะ ตัวของลูเชลเนี่ย มาเด มาเดอีกฝ่ายโชว์ไงก็คือโชว์แบบโชว์เบาจัดอะดูเด คือตีอาร์เธอร์อะตีเบาเกิน เฮ้ย Crazy Prominence ยากยากยากไอ้น้องยากเราปล่อยลูเชลไว้ใช้ชีวิตดีกว่า เราตีตัวอื่นดีกว่า ปล่อยลูเชลไว้ใช้ชีวิตไปเราตีไปที่บันเล็กนาล็อกดีกว่านะครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยได้ร้องนะ แล้วก็ตั้งทอนมา ไปเลย เด้งเด้งป้าบหน่อยปั้ม <laughs> โอ้โห ป๋าบอกเพิงสุดท้ายผมขึ้นเลย <laughs> คือตีป๋าเฉอะวันเพิงสุดท้ายขึ้นเลย อะไรมันจะแรงขนาดนั้นนะหมดหลอดเลยแหละเฮ้ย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 ว่ะ แล้วก็
これはどう？
โหเลวาโดโต โหเลวาโดโตอ่ะ มาเดี๋ยวเราปิดฉากอีกฝ่ายดีกว่าไปป๋าอารวาสหน่อย เดี๋ยวเราเอาล็อกซี่ตีไปที่ตัวนี้แล้วก็ ป๋า โชว์มือขึ้นหน่อยข้าคือโนหนึ่งของวงการ7บาป ป๋าไม่ได้กล่าวตูกล่าวเอง มา ตี โอ้โห2,800,000นะครับทุกคน แรงเกิน นี่ไงแล้วก็เจอกับ skin ในตำนานเป็นไง skin ในตำนานกำเนิด The God skin เนี่ย GG ตาที่2เนี่ย ทีมเนี่ยขออย่างเดียวขออย่าโดนเปิดก่อน คือถ้าใครไม่มั่นใจพลังต่อสู้เนี่ยกินเป็นพลังต่อสู้ไปก็ได้นะแต่คือผมแบบก็ผมไม่กลัวไงก็เลยกินเป็นโจมตีแล้วก็โดนตีไง ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะยืนไหวหรือเปล่านะเอ้ยฝ่ายมีลอสเวนว่ะมันไม่ใช่ ดัดนรกไข่มุก <laughs> มันเป็นลอสเวนแล้วคือตอนเนี้ยอีกฝ่ายเนี่ยกำลังจะเอาเซลดิสไงจะมาตีพี่ไงจะมาใบ้พี่อย่างนั้นน่ะหรอมาดิครับลอสเวนอาการเขาไม่น่าจะดีนะผมว่าน่าจะโดนผมสับแน่นอนนะถ้าป๋ายังรอดอยู่นะ มาเฮ้ยโอ้โหใบด้วยใบเลือดด้วยของจริงฟื้นฟูไม่ได้ไงฟื้นฟูไม่ได้ก็ปาดปืดมา1 step ถ้วนนะครับผมแล้วก็ตีไปที่อาเธอร์แดงนะครับแต่ว่าอาเธอร์แดงก็ฟื้นฟูไม่ได้ไงประเด็น <laughs> โคตรหยาบ ฟื้นฟูเลือดไม่ได้ไงนี่ไง เราตีไปที่เมลิโอดุสเลยแล้วกันไปฮะ ก็ตั้งท่าระบำมาก่อนแล้วก็สุริยันไงแล้วสุริยาอมหิตไงแล้วก็ฟาดปุ้มหนึ่งที <laughs> damage เด้ง <laughs> รู้จัก damage เด้งมาเพื่อนนะเด้งดึงๆอ่ะ เฮ้ยอีกฝ่ายมีเป็นตัวของนี่ด้วยเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วอาจารย์ของไอเซลดิสเขาโถมมาที่อาเธอร์แดงนะแสดงว่าแบบเขากลัวอาเธอร์แดงมากๆอ่ะตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยน่าจะได้โถมอาเธอร์แดงของจริงแล้วเพราะว่าตั้ง taunt ถ้าอาเธอร์แดงตายนี่คือหลู่เรื่องเลยนะ นี่บอกเลยนะหลู่เรื่องเลยนะเพื่อนนะ เป้าหมายต่อไปของเราเนี่ยผมว่าผมจะตีเป็นเอสลอซ่านะ ตีมาฟื้นฟูไม่ได้แล้ว <laughs> ขยันใบเก่งเฮ้ยคูเซโร่เหรอครูเซโร่เหรอ <laughs> คูเซล ตีมาว่ะรู้จักอาเธอร์เปล่าอาเธอร์ ยากไอ้น้องเฮ้ยแต่อาเธอร์ไม่ตุย อาเธอร์ไม่ตุยอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็วัดดูได้ผมก็วัดก็อยากจะวัดอ่ะมาเดะแล้วเราเนี่ย ลืมอาเธอร์ปาตีไปก่อนแล้วก็อาเธอร์นะครับพร้อมกับป๋าตีไปที่เอสลอซ่านะ นี่เลยประจันบาน ก็ปืด แล้วก็ตั้ง taunt พร้อมกับป้าบโอ้โห480,000เป้าเดียว480,000ไม่พูดพร่ำทำเพลงป๋าบอกว่าไม่พูดเยอะนะฟาดก็คือฟาดโอ้โหแล้วคือการ์ดป๋า <laughs> ยอมแพ้ไปเลยไม่ไหวจริงๆไงคือไม่ไหวจริงๆไงคนเนี้ยเจอระดับ god เข้าไป GG ตาที่3เนี่ย มันก็เป็นทีมที่ damage เวอร์มากเลย <laughs> คือมันเวอร์มากกว่าไอทีมที่แล้วอีกอะที่รู้สึกได้อะนะแต่ข้อเสียมันคือความเปราะของ ทีมนี้นั่นแหละ
Oh, come on, man.
เจอทีมเดิมมะเนี่ยโอ้โห ก็กินพลังต่อสู้นะเองนี่รู้เรื่องเลยอ่ะมาเด เจอทีมเดิมเนี่ยครับแล้วก็พ่อหนุ่มลอสเวนเหมือนเดิมตอนนี้เขาน่าจะแก้มือผมชัวร์นะตาเนี่ยน่าจะเล่นเหมือนเดิมแหละนะครับใบมานะตามสูตรใบก็ใบตามสูตรมาหนึ่ง step ไม่รู้ปล่อย auto หรือว่าแบบทีมผมเทพเกินอะไรเงี้ยอีกฝ่ายก็เลยไม่ไหวจริงๆเลยปล่อย auto โชว์ไปหนึ่ง step ตีที่ป่าแล้วตีที่ป่าแล้วไงไม่ไหวเลยไงอีกฝ่ายอ่ะอีกฝ่ายไม่ไหวแล้วอ่ะตีที่ป่าเลยมาเดก็เหมือนเดิมผมว่าอาการไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่ ไปฮะเดี๋ยวเราจะหวดนะ คือจะหวดไปเลยหวดไปที่เมลิโอดุส ระบำแล้วก็คูเอลสั้นไปหนึ่งทีขำๆเผาไหม้ไงแล้วก็ป้าบ เด้งเด้งดึงดึง damage เด้งดึงดึงไง <laughs> รู้จัก damage เด้งดึงดึงปะ โอ้โหการ์ดก็ค่อนข้างหยาบเหมือนกันนะก็คือไม่ค่อยขึ้นแต่ก็ได้อยู่มาก็ได้อยู่ก็เหมือนเดิมไงเซลดิสน่าจะตีมาคือแบบ มันไม่ไหวแล้วอ่ะอีกฝ่าย ตีว่ะเฮ้ยฉับชึกฉับชึกฉับชึกว่ะมาหนึ่งที ว่าไงฉับชึกไงก็ฮิวเลือดไปหนึ่ง step ดีกว่าจังหวะเนี้ย โอ้โหตายคูเซโร่นะครับตายเลยรอบเนี้ย <laughs> รอบนี้ก็แรงเกินบางทีอ่ะ แต่คิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยไม่น่าจะรอดนะผมว่าทรงนี้ทรงแตก แน่ทรงแตกแน่นอนเดี๋ยวผมจะใช้ป่าเนี่ยแยก skill ตีเลยดีกว่า นะเราขอแบบลงหัวคมๆอ่ะเพื่อนเดี๋ยวตัวนี้มันเปาะหรือมันแรงเลยมันขนาดไหนปะ เฮ้ยมันก็ถึกของมันอยู่นะแล้วเซดิตอะว่าไง เซลดิตเปาะกว่านะตีเซลดิตดีกว่า นะไป ก็บทขยี้เปลวเพลิงบทขยี้ ไป ไปไปไปเลยไปเลยไง ก็เด้งอ่ะป้าบ <laughs> ก็ป้าบต่อ ข้างเร็วรู้จักป่าข้างมาเพื่อนป่าผมข้างอะครับ <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่าเท่ากันจีจี ไม่ไหวจริงๆ <laughs> ไม่ไหวจริงๆเป็นไงเป็นไงป่าข้างไง นะจีจี
สุดยอดจริงๆเลยเว้ย
ตาที่สี่เจอทีมเดิมเปล่า <laughs> ทีมเดิมหรือเปล่าแน่เขาจะแบบจะสู้หรือเปล่าคือกดซ้ำเปล่าถ้ากดซ้ำก็วัดกันอีกรอบหนึ่งได้นะตาที่สามไง แน่นี่ตาที่สี่แล้ว หุยหุยรอบนี้ตึง <laughs> ไม่ตึงแล้วคือถ้าโดนทีมนี้เปิดก่อนเนี่ยผมนี่มีสิทธิ์แตกเลยนะ แต่ว่าเราเปิดก่อนเนี่ย <laughs> โดนนี่ครับจังหวะนี้ไปเดี๋ยวเราตีเลยตั้งท่าไปก่อนแล้วก็คูเอลซันถอน buff นะแล้วก็ฟาดหน้าอิคิมาสึ 400,000ไง พี่จีนเจอแบบอีคิมัตเข้าไปมา ก็ได้อยู่ปะก็ได้อยู่นะแต่โอ้โห ดู buff ดิอะไรมันจะขนาดนั้นอะ buff อะ buff อย่างนี้แบบไม่ให้ใครเล่นเลยเหรอ จะเก็บอย่างเดียวเลยเหรอ มาเด้ อาเจ้โอ้โหโอ้ยไม่ใช่อาเจ้ดินี่มัน บุญฮิวนี่ว่ะ เฮ้ยแล้วบุญฮิวมาแรงด้วยไงประเด็นอะ มันสะกิดไงคือเมื่อกี้บอกแรงใช่ไหมถอนคำพูด <laughs> เพราะว่าผมเนี่ยถึกไง คือถ้าความถึกของผมมันระดับพระการเนี่ยอีกฝ่ายก็คือแบบจะโดนผมแน่นอนมาเราตีเลยนี่เลยเราย้ำ ก็สู้ริยาน <laughs> โยนบอลกิงกี้แล้วก็พึงบทขยี้ ก็ขยี้ไปก่อนหนึ่งทีขยี้ขยี้ ขยี้ไปหนึ่งป้าบแล้วก็ขยี้ต่อขยี้ต่อ เจอข้างไอ้ล็อกซี่ก็ข้างไอ้ป๋าก็ข้าง <laughs> ไอ้ล็อกซี่นั่นมันคือร่างนี่ไงมันคือร่างแบบติดข้างไงมันเป็น gen ใหม่ใช่ไหมไอ้ป๋าก็ข้างเหมือนกันก็คือต่างคนต่างข้างอีกฝ่ายก็คือจะเหลืออะไรล่ะครับไม่เหลือ นี่ชูมือขึ้นแล้วค่าคือโนหนึ่ง 1,700,000 ติดข้างเกิน คนเหลงเบิ่มเบิ่มคือลือไงคือลือเหมือนนมเฟย่าไง ในตาที่5เนี่ยยังไม่ต้องพูดเยอะเลยป๋าบอกผมไม่พูดเยอะแล้วกันเจ็บคอเอา damage คุยกันดีกว่า มาตาที่5นะเฮ้ยเจอทีเมตู้อะ เจอทีมเมตู้ไงแล้วแบบโดนเปิดก่อนไงทีมเมตู้อะแล้วคือป๋ามันจะรอดปะเดี๋ยวดูเนี่ยถ้าโดนเปิดก่อนจากทีมเมตู้เนี่ยไม่รู้รอดเปล่า <laughs> น่าจะตุย <laughs> ดูทรงเละนะ แล้วคือท่าแดงด้วยท่าแดงด้วยไง Crazy Lock ไงแล้วก็ตีป่าไงคือไม่ตั้งด้วยคือไม่ตั้งทอนด้วยคนจริงคนจริงเขาไม่ตั้งทอนกันนะ meta เนี่ยใครเขาตั้งทอนกันมีผมนี่แหละตั้งทอนมา ไปครับตีไปที่ตัวของ ไอ้ลอสเวนก็น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่าลอสเวนมันเป็นนั่นไงเอ้ยบันน่ากลัวกว่าเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูดิใครมันมีไอ้นี่ซาริเอลนี่เดี๋ยวโดนพี่ <laughs> ไอ้บันแสงเดี๋ยวโดนพี่ไปตั้งท่านะครับแล้วก็คุเอลสั้นขำๆหนึ่งทีขำๆหนึ่งทีก็ฟาด <laughs> อยู่ ตุ๊บเดียวอยู่ไงแน่เจอพี่ฟาดตุ๊บเดียวอยู่เลยไม่พูดเยอะป๋าบอกเจ็บคอใครก็พูดกันเขา damage พูดกันเฮ้ยแต่ว่าตัวของเดียเน่เขามี ulti แล้วด้วยว่ะ จะรอดปะ ไม่รู้แหละแต่ก็มาดิ ก็ลดเกรด ulti ไปหนึ่งลูก เฮ้ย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 มั่นใจเกิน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 นี่ไงมั่นใจ damage เกินไงไปเดี๋ยวเจอพี่น้อง ฟาดไปก่อนเนี่ยครับแล้วก็ คุ้มคลั่งไง คือต้องคุ้มคลั่งและจังหวะเนี่ยไปฮะคุ้มคลั่ง ก็ฟาดโอ้โห หายเลย หายเลยเหรอทุกคน เฮ้ยหายเลยเหรอ นี่คือผมแบบเซอร์ไพรส์มากนะผมไม่รู้ว่าไอเดียเน่เมื่อกี้ จะหมัดเดียวหายทุกคนจะขวานเดียวหาย อันนี้คือผมเซอร์ไพรส์มากเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหคิดว่าแบบจะรอดปะไอ้ฝ่ายไม่รอดหรอก ตุยแน่ทรงนี้ทรงตุยไปครับ นี่คือข้าคือโนหนึ่งของวงการ มาเดี๋ยวเราตีที่เซลดิสก่อนเลยนะครับแล้วก็ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไปที่ลอตเวนก็ปาด เลื่อยหน้าเลื่อยหน้าก็ปรืดปรืด <laughs> แล้วก็ ลงทันเกเอง ข้าคือโนหนึ่ง โอ้ม 1,100,000ก็ damage เวอร์เกิน GG ดูขวานทองอันใหญ่ยิ่งของพี่ กับ damage นี่มันเวอร์อยู่แล้วเนี่ยก็ตาที่5ก็ GG เนี่ย
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอเคทุกคนเนี่ย <laughs> damage เวอร์เกิน นะรู้สึกว่าทีมเนี่ยความรู้สึกเลยนะ damage แรงกว่าทีมที่แล้วอีก <laughs> คือสับขวานเดียวอะ skill หนึ่งอะรอดยากมากทุกคนคือถ้าใครป้องกันไม่หนาจริงอะรอดยากมากคือสับแค่ครั้งเดียวก็เกือบตุยแล้วอะแถม passive ของล็อกซี่เด้งเลือดอีกรอบนึงเนี่ยจาก 300% ของ damage เนี่ย <laughs> คือฟาดไปทีเด้ง2รอบเนี่ยเหมือนกับเอสคานอในร่าง The One ที่ไม่ใช่ร่าง The One แต่ว่าร่าง LR เอสคานอเขียวที่มี skill เด้งเลือดอะ ยังแรงเลย <laughs> ของจริงนะซึ่งคะแนนทีมเนี้ยที่ผมจะให้เนี่ยผมให้แบบ ก็9เต็ม10เหมือนกัน ติดอย่างหนึ่งอย่างเดียวกับไอ้คลิปที่แล้วเลยก็คือ มันเปราะมากคือทีมมันเปราะมากคือถ้าเจอพวกชนะทางสีแดงตึงๆเนี่ยป๋าก็บินได้เหมือนกันแต่ยังโชคดีหน่อยที่มีอาเธอร์แดงมาคอยช่วยได้คือถ้ารอดจาก turn แรกไปแล้วเนี่ย turn ที่2 turn ที่3เนี่ยจะสบายแล้วเพราะว่าอาเธอร์มันตั้ง taunt ได้ถ้ายิ่งการ์ดออกทุกตานะ อย่างชอบอะครับแถมป้องกันลดเกรด ulti ได้ด้วยนะเพราะว่าอาเธอร์มัน taunt ไงต้องไปตีอาเธอร์เท่านั้นไอ้พวกลดเกรดแบบเป็นโรคกลัวป่าเนี่ยก็น่าจะเจาะไม่เข้าเพราะว่าอาเธอร์ก็ใส่ทราเมียลแดงด้วยนะอ่ะโอเคทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับคนไหนที่ชอบป๋าเนี่ยชอบป๋าเชอวันชอบเอสคานอร์เนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปไลค์ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกมยูกิโอมาสเตอร์หรือว่า7บาท8บาท9บาทสวัสดีผม